สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีระกา ในช่วงเดือน มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ ในเดือนมิถุนายนนี้มีบางสิ่งที่คุณจะต้อง ระวังป้องกันนะในเรื่องผลประโยชน์ของคุณ การที่คุณจะทำอะไรร่วมกับใครในช่วงเวลานี้ หรือว่า สิ่งที่คุณได้รับข้อเสนอได้รับ ผลประโยชน์ ใครบางคน เอาสิ่งนี้เนี่ยมา หยิบยื่นหรือว่าหลอกล่อให้กับคุณได้เข้าไปติดกับดักนะ ถ้าเป็นในเรื่องของเงินทอง ที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงทำอะไรร่วมกับใครเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในรายละเอียดว่า คุณจะต้องระวังป้องกันอย่าเห็นแก่ได้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาเอามาล่อนะ เพราะว่า พลังงานของไพ่สี่เหรียญแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย ไพ่สี่เหรียญบ่งบอกให้เราได้รู้ว่า คุณจะต้องเหยียบเอาไว้เลยนะ ไอ้เงินทองผลประโยชน์ของคุณที่ตอนนี้ที่คุณมีอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีใครบางคน เอา ผลประโยชน์เอาอะไรมา ยื่นข้อเสนอให้คุณอะ ทำให้คุณ หลงเชื่อใน คนคนนี้นะ เพราะว่า ตัวแทนของคนคนนี้เนี่ยก็เป็นพลังงานของไพ่The Emperor แล้วก็ไพ่King ถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว และบวกกับไพ่ราชินีพระจันทร์นะ บวกกับไพ่ สามเหรียญ ซึ่งไพ่สามเหรียญเนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นพลังงานของไพ่ที่ดีเชียว แต่ถ้าเกิดว่า มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ ที่เป็นไพ่ คิงถือไม้เท้าเป็นไพ่กลับหัว แล้วก็มีไพ่ เตือนจากไพ่ราชินีพระจันทร์ บวกกับไพ่ The Tower นะ ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณนะต้องเตรียม ปฏิเสธหรือว่าป้องกันตัวคุณเองเอาไว้เลย จากการที่ คนคนนี้จะเข้ามาชักชวนคุณนะ แล้วพลังงานของไพ่สามเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่บางทีเข้าวัดนะไปเชิร์ช แต่ว่า ไปเพื่อสร้างภาพสร้างเครดิตให้ตัวเขาเอง แต่คนคนนี้คนที่จะเข้ามาติดต่อคบหาชักชวนคุณนะในเรื่องเงินทองอะไรก็แล้วแต่ นะตอนนี้เนี่ย คุณไม่ควรไว้ใจเพราะคนคนนี้เป็นประเภทปากอย่างใจอย่าง ดีไม่ดีเป็นพวกสแกมเมอร์เป็นพวก หลอกลวงต้มตุ๋นนะโดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่7ถ้วยซึ่งถ้าคุณดู ดีๆนะไอ้ไพ่7ถ้วยเนี่ย มันจะมีทั้ง ดอกกุหลาบมีหัวใจมีงูแล้วก็มีกำปั้นนะมีแก้วแหวนเงินทองมีรางวัล แล้วก็มีไอ้เฮอริเคนเนี่ยไอ้ความเสียหายความพังพินาศเนี่ยมันมีอยู่ในถ้วยฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ระวังนะแล้วก็ ขาดสติหลงเชื่อกับสิ่งที่ใครบางคนเอาข้อเสนอเอาผลประโยชน์มาหยิบยื่นแล้วก็หลอกล่อให้คุณเนี่ยเข้าไปติดกับดักนะอันนี้ ผู้จัดมั่นใจเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะเห็นไพ่เหรียญนะหลายๆใบ ไพ่สี่เหรียญไพ่เด็กถือเหรียญไพ่สามเหรียญอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็นพลังงาน ของไพ่สามดาบอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของใครบางคน หรือว่าใครบางคนเนี่ยกำลังมองหาเหยื่อโดยการที่เขาเข้ามาชักชวนคุณนะอันนี้คุณจะต้องระวัง แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ The Tower นะบ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ถ้าคุณได้ร่วมงานกับคนคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ตกลงใจนะ แล้วคุณได้ ดำเนิน กิจการหรือว่า ทำอะไรร่วมกับคนคนนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ยคุณจะได้เห็นนะแล้วก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Tower เลยคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณ เปิดรับ คนคนนี้เข้ามาเนี่ย มัน มีแต่ความเสียหายมันมีแต่ความรู้สึกที่ว่าคุณถูกหลอกถูกโกง จนทำให้ความสัมพันธ์อันนี้เนี่ยมัน ไปต่อไม่ได้นะก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Tower ฉะนั้น พลังงานของไพ่ คิงถือไม้เท้าบวกกับไพ่ ราชินีพระจันทร์ไพ่ราชินีพระจันทร์เอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็เป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลางสังหรณ์ที่ดีคุณควรจะใช้สิ่งนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองคุณมองออกแหละว่าใครเข้ามายังไง หรือว่ามีเจตนายังไงแต่บางครั้งมันอาจจะมีผลประโยชน์อะไรมาบังตาจนทำให้คุณเนี่ย เลือกที่จะ เกี่ยวข้องกับคนคนนี้นะในเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องการเงินของคุณแต่ทีนี้ไพ่ The Tower เป็นไพ่ที่ขึ้นมาเตือนสติคุณ แล้วบวกกับพลังงานของไพ่คิงถือไม้เท้าหมายความว่า ถ้าคุณคิดที่จะเป็นฝ่ายโกงใครหรือว่ามองเห็นใครเป็นเหยื่อ ขอให้คุณเนี่ย เลิกพฤติกรรมหยุดการกระทำอันนี้ซะเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนคนนี้เขาจะจับได้แล้วก็ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นนะ คุณเท่ากับว่าคุณอะ สร้างปัญหาให้ตัวคุณเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งด้วย มันจะมีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เกิดความเสียหาย ในเรื่องความสัมพันธ์หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเสียหายในเรื่อง การ ที่จะต้องมีการเผชิญหน้ากันนะมีเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอ่ะมีคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเกิดว่าคุณหยุดได้ขอให้หยุดนะ ถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ คุณก็จะมองเห็นตัวคุณเองแหละความคิดแล้วก็ พฤติกรรมของตัวคุณถ้าตัวคุณเป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ King ถือไม้เท้าที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับใครนะคุณ ทำมาหากินแบบประเภทแบบว่า มองหา shortcut อะมองหาอะไรอะที่ทำให้ตัวคุณเองอะได้มาง่ายๆโดยที่ไม่ต้องลงมือทำแต่ว่าเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย ขอให้คุณหยุดเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ ต้องการสื่อสารกับคุณแล้วก็เตือนสติคุณเพราะเอาจริงๆแล้วอ่ะ คุณก็ เป็นคนที่ สำคัญนะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันที่กำลังจะถูกใครบางคนหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สำคัญเหมือนกันที่เบื้องบนเนี่ยต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองคนคนนั้นแล้วก็เตือนสติคุณด้วยถ้าเกิดว่าคุณ คิดที่จะทำอะไรไม่ดีกับคนที่เขา ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจแล้วก็ นับถือศรัทธาในตัวคุณแต่คุณกลับใช้ไอ้สิ่งนี้เนี่ย เพื่อเอาเปรียบเพื่อทำลายคนอื่นนะอันนี้เนี่ยคุณก็ต้องระวังเพราะมันมีพลังงานของไพ่3ดาบด้วยแล้วก็บวกกับไพ่6ไม้เท้า ไพ่2ใบนี้เหมือนเป็นสถานการณ์ที่ ใครบางคนถ้าเกิดว่าคุณได้ร่วมงานกับคนคนนี้ได้ร่วม เซ็นสัญญาทำธุรกิจกับคนคนนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะได้รู้ธาตุแท้ของเขาว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะเขาใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ เหมือนกับว่า มา control คนอื่น แล้วก็มาเอาเปรียบคนอื่น ซึ่งตอนนี้คุณอาจจะเจอการกระทำในลักษณะนี้ที่แบบว่าเหมือนไร้น้ำใจ เหมือนคนที่แบบว่าเห็นแก่เงิน มากกว่า ความสัมพันธ์ที่มีค่า แล้วก็ปล่อยให้เงินเนี่ยมาควบคุมจิตใจเขาจนเขาได้กล้าทำในสิ่งที่มัน ผิดต่อกฎตัวบทกฎหมาย ผิดต่อศีลธรรม แล้วก็ไม่ได้รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำเลย แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่ท่ามกลางของคนเหล่านี้ คุณหลวมตัวมาแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าคุณจะต้องทนเลยนะ เพราะว่า ดูเหมือนว่าคุณก็ยังต้อง อยู่ตรงนี้แล้วก็ อาศัย อำนาจบารมีหรือว่า มันอาจจะต้องมีผลประโยชน์ มีผลตอบแทน สิ่งแลกเปลี่ยนอะนะให้คุณได้รับจากการที่คุณอยู่ตรงนี้ แต่ถามว่า คุณมีความสุขไหม คุณไม่มีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ถูกเอาเปรียบ แต่ทีนี้ อำนาจมืดของคนคนนี้ทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะปริปากพูด หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณ พูดอะไรไปเนี่ย คุณรู้ว่ามันจะเป็นการ สร้างศัตรูให้กับตัวคุณเอง เหมือนกับว่ามันจะเป็นอันตรายให้กับตัวคุณเอง ตอนนี้คุณก็รู้ดีนะ แล้วดูเหมือนว่าคุณเนี่ยยังไม่มีทางออก ยังไม่มีทางไป ถ้าเกิดว่า คุณได้ร่วมงานกับคนคนนี้ คุณก็จะต้องทนไปอีกสักพักหนึ่งเลย จนกว่าที่ว่า คุณจะเจอโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา เหมือนเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องสร้างภาพไปตามน้ำ ถึงแม้ว่า คุณจะได้รู้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้นะ คุณได้รู้ว่าเจตนาของคนคนนี้เป็นยังไง คิดไม่ซื่อหรือว่าเอาเปรียบคุณ แต่เหมือนกับว่าเงินคุณลงไปแล้วนะ แล้วก็แรงคุณก็ลงไปแล้ว ฉะนั้นคุณก็ต้อง เหมือนดูเขาไปก่อนนะ ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไง ทั้งที่คุณเริ่มมองเห็น ทรายมองเห็น สิ่งที่เหมือนเป็นสิ่งที่เตือนคุณนะ แต่คุณก็ยังไม่อยากจะเชื่อหรอก เพราะว่า คนคนนี้ดูท่าทางเป็นคนที่น่านับถือนะ มีฐานะการเงินที่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะ เป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตา แต่ว่าคุณก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าเขาจะกล้ามาทำไอ้เรื่องในลักษณะนี้ที่เป็นการทำลายเครดิตตัวเอง ทำลายความนับถือของตัวเอง แต่ทีนี้ จะบอกให้ว่าคนคนนี้เขาสร้างภาพเก่งไง นะเขาจะเลือกปฏิบัติเขาจะเลือกมองหาแต่คนที่ซื่อมองหาคนที่ เหมือนกับว่าจะมาเป็นเหยื่อของเขานะอันนี้คุณก็ต้องระวังในเรื่องการเงินการลงทุนทำอะไรร่วมกับใครนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตัวแทนอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าเข้ามาติดต่อกับคุณเสนอ ผลประโยชน์ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องตรวจสอบ คนคนนี้ดูรีวิวดูว่าบริษัทเขามีตัวตนอะไรจริงไหมยังไงความน่าเชื่อถือ คุณก็ต้องดูนะอย่าเพิ่งไว้ใจใคร ง่ายๆ แล้วก็ ทำอะไรเนี่ยก็ต้องมี หลักฐานมีสัญญามีพยานบุคคลป้องกันเอาไว้เผื่อวันข้างหน้าใครบางคนเนี่ยอาจจะพลิกแพลง ในเรื่องคำพูด แม้แต่เพื่อนคุณเองก็ตามเนี่ยสมมุติว่าถ้ามีใครบางคนมาขอยืมเงินคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าดูภายนอกแล้วเขาเป็นคนน่าเชื่อถือหรือว่ากับคนอื่นแล้วเนี่ยเขาดูแล้วเขาโอเคเขาไม่เสียเครดิต แต่กับคุณเขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อเขาอาจจะเลือกปฏิบัติก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะผู้จัดไม่ได้มองคนในแง่ร้ายนะแต่ไพ่เขาออกมาในลักษณะนั้น ถ้าคุณอยากจะ ทดสอบ นะ ว่าไพ่เนี่ยจริงไม่จริงแม่นไม่แม่นคุณก็ลองดูแต่ว่าคุณก็ต้อง หาเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเองถ้าคุณคิดว่า สิ่งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาส ที่จะเข้ามาให้กับคุณนะได้ทำอะไรร่วมกับเขาในเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นคุณอยากจะลองดูสักตั้งก็ไม่เป็นไรแต่ผู้จัดก็ เตือนคุณจากหน้าไพ่ด้วยความหวังดีแล้วก็เบื้องบนเนี่ย ก็อยากจะเตือนให้คุณได้รู้ถึงเจตนาธาตุแท้ของคนคนนี้ไม่เช่นนั้นเนี่ยไพ่ก็จะไม่ขึ้นมาในลักษณะนี้นะ แล้วส่วนกรณีบางคนถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนช่วงเวลานี้เนี่ย เจ้านายคุณจับตาคุณอยู่นะคุณจะต้องระวังพฤติกรรมการกระทำของคุณ ในเรื่อง การตรงต่อเวลาตรงต่อหน้าที่หรือไม่งั้นนะคุณจะต้องซื่อสัตย์ในเรื่องการเงิน เพราะว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณผิดพลาดเนี่ยคุณ คิดว่าเขาเนี่ยไว้ใจ หรือว่าคุณอยู่ในตำแหน่งฐานะที่ยังไงเขาก็ต้องเกรงใจคุณคุณจะทำอะไรที่มันเป็นการนอกเรื่องหรือว่าเป็นการ เอาเปรียบหรือลักขโมยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วคุณคิดว่าเขาคงไม่ถือสายังไงเขาก็ ต้องการคุณอยู่อ่ะเขาแคร์คุณประมาณเนี้ยนะ แต่ในเหตุการณ์นี้ก็มีพลังงานของไพ่ Tower แล้วก็ไพ่ King ถือไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวไพ่ราชินีพระจันทร์ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มองคุณอยู่ฉะนั้น คุณอย่าให้ ตัวคุณเองเนี่ยเดือดร้อนจากการกระทำของตัวคุณเองนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยถ้าเกิดว่า คุณทำตัวเองเที่ยวนี้เนี่ยคุณจะถูกประจานถูกจับได้นะแล้วจะมีปัญหา หรือ ถ้าไม่เช่นนั้นคุณก็ระวังเจ้านายหรือว่า เจ้าของกิจการเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ยบางทีเขาก็ไม่จริงใจเขาหลอกใช้คุณ แล้วกลายเป็นว่าความผิดพลาดเนี่ย มันอาจจะตกที่คุณฉะนั้นตอนนี้อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยอย่าทำนะเพราะว่า ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเพ่งเล็งจับตาดูคุณอยู่นะแล้วก็ พลังงานของไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ไพ่7ถ้วยเนี่ย บวกกับไพ่7ไม้เท้าถ้าคุณยังต้องการที่จะอยู่ตรงนี้นะคุณก็ต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็ ให้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนว่าคนที่อยู่รอบข้าง กับคุณเนี่ยเขาจริงใจหรือไม่จริงใจเพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะยืมมือคุณทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรแล้วกลายเป็นว่า คนที่เสียหายน่ะนั่นก็คือคุณนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนเตือนสติกับคุณอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องการงาน ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะเปิดรับใครคนนี้เข้ามานะถ้าเกิดว่าดูภายนอกแล้ว เขาก็เป็นคนหน้าตาดีมีความรู้มีการศึกษาแล้วก็มีฐานะนะเพราะเป็นตัวแทนของไพ่ เด็กถือถ้วยขอโทษเด็กถือเหรียญแต่ทีนี้ ไพ่สี่เหรียญบอกให้เราได้รู้ว่า ไม่ว่าคนคนนี้เพิ่งจะเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าคนคนนี้เนี่ย คุณได้คบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้ผู้จัดเชื่อว่าคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของเขาแล้วว่าคนคนนี้เป็นยังไง นะ เป็นพวกประเภทสร้างภาพเขาไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่เขาอวดอ้าง แต่ไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่าคุณจะได้เห็นแต่บางทีคุณยังไม่เชื่อไง คุณปฏิเสธแม้แต่เสียงเตือนในจิตใจของคุณเพราะว่าคุณมีพลังงานของไพ่ ราชินีพระจันทร์นะคุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่แล้วเขาก็เตือนคุณ มาในจิตใจมาให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันแปลกๆเอ๊ะ คุณสงสัยอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณสงสัยน่ะ มันก็มีเรื่องที่น่าสงสัยจริงๆนะฉะนั้นคุณจะต้องระวังป้องกันคนคนนี้เลยเพราะว่าเขาจะเข้ามาหลอกใช้คุณเขาเข้ามาคาดหวังในเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณโดยการที่เขาอาจจะตั้งโปรไฟล์ปลอมมาล่อคุณ ว่าเขาเนี่ย ทำธุรกิจอันนั้นอันนี้นะแต่เอาจริงๆแล้วระวังไอ้พวก scammer ไอ้ romance scam ที่ว่าหลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้ลงทุนอะไรแบบนี้หรือ ผู้จัดเคยเห็นในช่องของ YouTube มันจะมีหลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้ขนยาอีกนะ บอกว่าให้มาหาแล้วก็คนนู้นคนนี้ฝากของมาให้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยพวกยาเสพติดอะไรแบบเนี้ยมันเคยมีเรื่องพวกนี้ปรากฏมาแล้ว ก็เหมือนอย่างที่ผู้จัดบอกคุณนะว่าบางทีคุณอาจจะถูกหลอกใช้ นะถูกสร้างภาพถูกเอาเปรียบในความจริงใจให้ระวังในเรื่องเงินทองของคุณถ้าคุณจะคบใครก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเขา กล่าวอ้างในเรื่องเงินทองบอกว่าให้คุณช่วยออกอันนี้ให้ก่อนช่วยโอนเงินอะไรต่ออะไรเนี่ย ปิดเพจหนีไปเลยนะอันนี้ผู้จัดเตือนคุณแล้วนะ <laughs> ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุยสนุกสนุกคุณว่างคุณมีเวลาเยอะอ่ะก็ทำไปถ้าอันนั้นมันคิดว่าเป็นความสุขของคุณ แต่บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่า คนคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่า จะไม่ใช่พวกสแกมเมอร์คุณอาจจะได้ เจอกับเขาตัวเป็นๆนะคนคนนี้คาดหวังพึ่งพาไม่ได้เดี๋ยวพอคุณได้คบกับเขาไปสักพักหนึ่ง คุณจะได้เห็นเลยคนคนนี้ชอบควบคุมนะชอบใช้อำนาจ แล้วก็เป็นคนที่ ติดเรื่อง การพนันเรื่องผู้หญิงนะแล้วก็ ดูเหมือนนะดูเหมือนภายนอกดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมีหน้าที่การงานที่ดี แต่ คุณลองขุดลงไปเหอะคนคนนี้หนี้สินเยอะแยะปัญหาเบื้องหลังเนี่ยเยอะแยะเลยนะมันมีบางสิ่งที่ไม่น่าไว้ใจแล้วการที่เขาเข้ามาตรงนี้กับคุณเนี่ยเขามองหาคนที่ ดูดีมีฐานะนะเขาจะไม่เอาหรอกไอ้พวกที่แบบว่าไม่มีเงินทองไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาอะไรแบบเนี้ย เขามองหาแต่คนที่ พอที่จะมีผลประโยชน์หรือว่าเขา สามารถคาดหวังในสิ่งที่เขาต้องการได้จากคุณนะอันนี้ก็ขอให้คุณมีสติในการคบหาดูใจคน ก็ศึกษาดูใจกันไป แต่ถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเสียเปรียบอะไรที่เขาจะต้องมาเรียกร้องในเรื่องเงินทองที่คุณจะต้องจ่ายออกก่อนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเนี่ย ให้คุณ ตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตคุณได้เลยนะ เขาไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่สร้างภาพ แล้วก็สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขารับปากกับคุณน่ะ เขาทำไม่ได้ตามที่เขาพูดหรอกแล้วเขาจงใจที่จะทำแบบนั้นด้วย ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไอ้คำทำนายนี้มันอาจจะออกมาในด้านลบนะแต่ขอให้คุณน่ะระลึกไว้เสมอเลยว่าคุณโชคดีแล้วที่คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคน เพื่อให้คุณเนี่ยได้ตื่นรู้มีสติแล้วคุณจะได้ไม่เสียเปรียบใครไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินทอง หรือว่าความรู้สึกแล้วก็เวลาอันมีค่าของคุณนะนั่นก็คือสิ่งที่เบื้องบนน่ะต้องการ ปกป้องคุ้มครองคุณเลยนะก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ